วิธีใช้ระบบ vinvestor สมัครเว็บอสังหาอัตโนมัติ แนะนำนะคะให้ทำผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ใช้งานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เว็บเอเจนต์ ดอท vinvestor ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ล็อกอิน ค่ะ หรือให้ง่ายกว่านั้นนะคะ ไปที่เว็บไซต์ของ vinvestor ดับเบิลยู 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 ดอท vinvestor ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็คลิกที่ Web Agent ได้เลยค่ะ ระบบจะนำคุณมาสู่หน้านี้ค่ะ คุณก็ล็อกอินนะคะ ด้วยอีเมลและ password เดียวกับที่ล็อกอินบนแอปมือถือนะคะ สิ่งที่ควรทราบนะคะ ก่อนที่จะใช้ระบบ Register อัตโนมัตินะคะ นั่นก็คือระบบ Register ในเว็บไซต์อสังหาอัตโนมัติต่างๆของเราเนี่ยนะคะ จะปรากฏให้ใช้งานได้นะคะ ก็ต่อเมื่อผู้ใช้งานนะคะ ไม่เคยล็อกอินเว็บไซต์อสังหาเหล่านั้นนะคะ ในระบบของ vinvestor มาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาทำการ Register เว็บไซต์อัตโนมัติกันค่ะ โดยการกดไปที่แถบสีฟ้าที่เขียนว่า Register and Login ค่ะ และเมื่อคลิกแล้วนะคะ ก็จะนำมาสู่หน้านี้ค่ะ เราก็กรอก Username และ Password ค่ะ Username และ Password นะคะ เราสามารถที่จะกำหนดได้เองเลยนะคะ แต่แต่ค่ะ มันมีหลักการตั้งนะคะ เพราะว่าแต่ละเว็บไซต์นะคะ ก็มีกติกานะคะ บางอันเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เลยสรุปมาให้นะคะ ว่าถ้าตั้งตามนี้นะคะ รอดแน่นอนนะคะ ไปต่อได้แน่นอนนะคะ Register ได้ทุกๆเว็บไซต์นะคะ นั่นก็คือค่ะ Username นะคะ ต้องตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ บวกกับตัวเลขค่ะ เช่น อรนาถสิบแปด นะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษแล้วก็ตัว หนึ่งแปด ค่ะ ส่วน Password นะคะ ต้องตั้งเป็นตัวอักษรอังกฤษนะคะ พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กค่ะ เช่น Y ตัวใหญ่นะคะ O ตัวเล็ก หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ตามนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ กดปุ่มเพื่อเริ่มทำการสมัครอัตโนมัติได้เลยค่ะ ระบบจะทำการ process นะคะ และนำคุณมาสู่หน้านี้ค่ะ จำนวนเว็บไซต์ Register และ Login ที่สำเร็จนะคะ ก็จะปรากฏอยู่บนหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะ หากเว็บไซต์ไหนนะคะ ระบบทำการ Register สำเร็จแล้วนะคะ คุณไม่ต้องมานั่งกรอกเองทีละเว็บทีละเว็บนะคะ ระบบจะทำการ ล็อกอินเว็บไซต์นั้นให้อัตโนมัติประหยัดเวลามากเลยค่ะ รายชื่อ สิบห้า เว็บไซต์นะคะ ที่ Register และ Login อัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็นรายชื่อดังที่ปรากฏในสไลด์ตามนี้เลยค่ะ สาเหตุหลักนะคะ ที่ Register ได้ไม่ครบทั้ง สิบห้า เว็บไซต์นะคะ ก็คือ หนึ่ง ค่ะ ตั้ง Username และ Password นะคะ ผิดกฎของบางเว็บไซต์ค่ะ สอง นะคะ เคยใช้ Username ที่ Register สมัครในเว็บไซต์เหล่านี้มาก่อนแล้วค่ะ ถ้าใช้ Username ซ้ำนะคะ ก็จะไม่สามารถสมัครซ้ำได้ค่ะ